เหรียญหนึ่งบาทปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นั้นถูกสร้างมาด้านหัวมีสองแบบคุณรู้ไหมครับแน่นอนครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะดูออกครับแล้วคุณรู้ไหมครับว่าเหรียญหนึ่งบาทปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เนี่ยมีราคาเล่นกันแล้วด้วยครับ สวัสดี เอฟ ซี ของร้านปาหนันที่รักทุกท่านครับผมปุณพัฒน์ศิระเรืองวันนี้เจ้าของร้านปาหนันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องใหม่ที่หลายคนอาจจะไม่ทราบมาก่อนเลยนะครับว่าเหรียญหนึ่งบาทปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า มีราคาที่เล่นกันด้วยครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องปาหนัน Official กันด้วยนะคะ
เหรียญหนึ่งบาทปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า หลายคนครับไม่ดูเลยว่าเหรียญหนึ่งบาทเนี่ยปีนี้มีการจัดทำขึ้นมาด้วยกันสองบล็อกคือรูปแบบของบล็อกที่เป็นพระเศียรเล็กและบล็อกที่เป็นพระเศียรใหญ่มีการเรียกแบบนั้นครับมีการถูกบันทึกอยู่ในหนังสือคู่มือนักสะสมครับแล้วก็มีการเปลี่ยนเนื้อโลหะด้วยนะครับจากที่ใช้โลหะคิวโปนิกเกิลก็มีการเปลี่ยนมาใช้โลหะไส้เหล็กชุบนิกเกิลครับทำให้เหรียญมีน้ำหนักลงเพียงเล็กน้อยนะครับจากเดิมนะครับมีน้ำหนักประมาณ สามจุดสี่ กรัมส่วนเหรียญรูปแบบใหม่เนี่ยจะมีน้ำหนักประมาณสามกรัมครับแต่เหรียญยังมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเท่าเดิมคือ ยี่สิบ มิลลิเมตรเท่านั้นครับแม้ว่าเหรียญหนึ่งบาทปีนี้จะมีด้วยกันถึงสองบล็อกแต่เราไม่รู้ว่าแต่ละบล็อกมีจำนวนการผลิตเท่าไหร่ซึ่งหนังสือคู่มือระบุไว้ว่าหนึ่งบาทปีนี้มีจำนวนการผลิตประมาณ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านเหรียญ ราคาในหนังสือคู่มือนะครับสภาพ ยู เอ็น ซี นะครับไม่ผ่านการใช้เหรียญหนึ่งบาทบล็อกพระเศียรเล็กมีราคาประเมินเหรียญละหนึ่งร้อยบาทและบล็อกที่เป็นพระเศียรใหญ่มีราคาประเมินอยู่เหรียญละสิบห้าบาทนั่นคือราคาในหนังสือคู่มือนะครับแต่ถ้าพูดถึงราคาซื้อขายกันอาจจะต้องตกลงตามผู้ซื้อผู้ขายพึงพอใจครับ เหรียญหนึ่งบาทปีนี้มีจำนวนการผลิตที่มากมายมหาศาลนะครับแล้วก็ราคาซื้อขายนะสภาพไม่ผ่านการใช้บอกเลยว่านะบางทีอาจจะยังไม่ค่อยมีราคาครับแต่ยังมีเหรียญหนึ่งบาทปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า อีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่มีราคาขายสูงเกือบ หนึ่งพัน บาทซึ่งรูปแบบของเหรียญที่บรรจุอยู่ในลักษณะที่เป็นหลอดนั่นเองครับโดยหลอดเหรียญหนึ่งหลอดจะมีเหรียญหนึ่งบาทประมาณห้าสิบเหรียญ ราคาตามหน้าเหรียญนะครับจะมีราคาเพียงประมาณนะเหรียญหนึ่งเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณห้าสิบบาทนะเพราะว่ามีห้าสิบเหรียญนะครับแต่ถ้าเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้อยู่ในหลอดบรรจุเหรียญนะครับจะมีราคาสูงขึ้นหลายเท่ากันเลย ที่เห็นขายกันตามออนไลน์นะครับหนึ่งบาทปีนี้นะหนึ่งบาทปีนี้นะครับหนึ่งหลอดมีห้าสิบเหรียญขายกันสูงถึงเก้าร้อยบาทครับถ้าเฉลี่ยแล้วนะครับก็ตกอยู่เหรียญหนึ่งก็โอ้โหหลายบาทอยู่เหมือนกันนะฮะเหรียญหนึ่งบาทปีนี้ถ้าสภาพผ่านการใช้ทั่วไปครับไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับก็สามารถนำไปใช้ได้ตามปกตินะครับแต่ถ้าบรรจุอยู่ในหลอดแบบนี้นะครับร้านเราก็รับซื้อนะครับในวงการเขาก็เล่นกันครับสำหรับใครที่มีเหรียญหายากนะครับนะบางทีนะครับนะหายากเนี่ยนะฮะคุณก็ต้องศึกษารูปแบบด้วยนะว่าเอ๊ะทำไมถึงหายากแบบไหนถึงมีราคานะครับส่วนใหญ่นะครับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้เนี่ยมีการเก็บรักษาไว้ดีๆส่วนใหญ่ก็จะมีราคาอยู่แล้วนะครับก็จะมีทั้งอย่างหนึ่งบาทปีสี่เก้าเนี่ยก็จะมีรูปแบบที่แบบเป็นถุงแล้วก็มีทำเป็นหลอดแบบนี้ออกมานะครับก็ลองดูให้ดีครับเจอเหรียญรุ่นเก่านะฮะที่อยู่ในสภาพดีๆนะไม่ผ่านการใช้แบบนี้นะครับนะอย่าไปแกะจากถุงอย่าไปแกะจากหลอดครับเก็บรักษาให้ดีๆนะครับถ้ามีตรงตามที่เรารับซื้อนะครับก็สามารถติดต่อหาเราได้ทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ปาหนัน ไลน์ แอดปาหนันแปดแปดแปดนะครับระวังด้วยนะเดี๋ยวนี้มีมิจฉาชีพแอบอ้างเป็นเราค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับร้านเรานะครับไม่ได้ให้ทำใบรับรองใบรับประกันใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะครับร้านของเรานะครับเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา เก้าโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับถ้าใครชื่นชอบเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญสะสมเหรียญหายากเหรียญแปลกนะครับหรือว่าอัปเดตนะครับราคาในวงการเหรียญนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ